วันวานที่พากเพียร วันเกษียณที่ภาคภูมิ ผู้อำนวยการ คณะครู และนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองแคน รวมดวงใจร่วมมุทิตาจิต แด่คุณครูสมหมาย สุภพินิ และคุณครูจันสุดา เปยรัตน์ เนื่องในโอกาสเกษียณอายุราชการในวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2567 ด้วยความยินดียิ่ง เดือนกันยามาบรรจบครบเกษียณ การหมุนเวียนเปลี่ยนแปรไปให้นึกถึง คุณความดีที่ท่านทำย้ำตราตรึง ระลึกซึ้งวันวานอยู่มิรู้คลาย สอนเมตตากรุณาพาสุจริต ทำพูดคิดรอบคอบไว้ไม่สูญหลาย เพียรขยันหมั่นอดทนหวังผลปลาย เพื่อสบายวันข้างหน้าผาสุขใจ ให้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันฉันพี่น้อง มิตรทั้งผองสามัคคีดีกันไว้ ร่วมทำการงานสำเร็จเสร็จเร็วไว อย่ามัวใคร่ใฝ่นินทาพาวุ่นวาย สอนให้รู้อยู่ประหยัดจัดพอเพียง ทั้งงานเลี้ยงราษฎร์และหลวงปวงสิ่งหมาย อย่าตำพริกเทลงน้ำทำวอดวาย ชอบแถมท้ายสัตย์ซื่อตรงจงทำดี ด้วยมุทิตาพากล่าวคำอำลากัน ขออภิวันท์ไหว้เคารพนบผองพี่ จงประสบพบความสุขทุกสิ่งดี เจริญศรีทั้งครอบครัวชั่วกาลนาน ประวัติส่วนตัว นางสาวสมหมาย สุภพินิ เกิดเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2506 ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ 43 หมู่ที่ 1 บ้านบุ่งค้า ตำบลบุ่งค้า อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร ประวัติด้านการศึกษา จบประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนบ้านบุ่งค้า อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร จบประถมศึกษาปีที่ 7 จากโรงเรียนชุมชนบ้านนากอกหนองบก อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร จบการศึกษามัธยมศึกษาปีที่ 5 จากโรงเรียนเลิงนกทา อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร จบปริญญาตรี KRUART-SAAD บัณฑิต วิชาเอกวัดผลการศึกษา จากวิทยาลัยครูอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี จบปริญญาโท ครุศาสตรมหาบัณฑิต เอกพัฒนาหลักสูตรและการเรียนการสอน จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการครูวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2534 ที่โรงเรียนน้อมเกล้า ตำบลบุ่งค้า อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร ปีพุทธศักราช 2539 ย้ายไปดำรงตำแหน่งครูที่โรงเรียนบ้านป่าขี้ยาง ตำบลบุ่งค้า อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร ปีพุทธศักราช 2555 ย้ายมาปฏิบัติงานตำแหน่งครูที่โรงเรียนบ้านหนองแคน ตำบลบุ่งค้า อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ 33 ปี ประวัติส่วนตัว นางจันสุดา เปยรัตน์ เกิดเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2506 ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 63 หมู่ที่ 12 ตำบลบุ่งค้า อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร ประวัติด้านการศึกษา จบการศึกษาประถมศึกษาปีที่ 7 จากโรงเรียนชุมชนบ้านนากอกหนองบก อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร จบการศึกษามัธยมศึกษาปีที่ 5 จากโรงเรียนเลิงนกทา อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร จบการศึกษาปริญญาตรี จากวิทยาลัยครูอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติการรับราชการ บรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครูในปีพุทธศักราช 2547 ที่โรงเรียนบ้านแสนสำราญ อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร ย้ายมาปฏิบัติราชการที่โรงเรียนบ้านหนองแคนตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2549 จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการทั้งสิ้น 20 ปี
กันยาเยือนเดือนเกษียณเปลี่ยนทางชีวิต เลิกทุกแนวทางที่ยึดติด พร้อมปิดทุกปัญหา คนที่คุ้นเคยร่วมงานอยู่นานมา ต้องกล่าวคำอำลา เมื่อกันยาเข้ามาเยือน คนละครตอนอวสานเลิกงานจบ ใจยังไม่ลบภาพเก่าๆที่เราเห็น ละครชีวิตจะปิดฉากแสนยากเย็น ต้องกลับมาเป็นตัวตนคนธรรมดา กันยาเยือนเดือนเกษียณเปลี่ยนทางชีวิต เลิกทุกแนวทางที่ยึดติด พร้อมปิดทุกปัญหา คนที่คุ้นเคยร่วมงานอยู่นานมา ต้องกล่าวคำอำลา เมื่อกันยาเข้ามาเยือน
หนูก็ขอขอบคุณที่ครูตั้งใจสอนแล้วก็ตั้งใจให้ความรู้หนู จนหนูขึ้นม.3 ต่อจากนี้จะทำตัวให้น่ารักแล้วก็ตั้งใจเรียนแล้วก็ ตั้งใจทำทุกอย่างให้ดีที่สุดค่ะ
ผม อยากให้คุณครู มาสอนผมครับเพราะว่าผมไม่เคยเรียนกับครูเลย
ขอให้ครูโชคดีนะครับ
ขอบคุณครูนะคะที่ สอนพวกหนูตั้งแต่เด็กๆตอนนี้พวกหนูก็จะจบแล้ว
ครูก็ สอนพวกเราเกี่ยวกับเรื่องต่างๆไม่ใช่แค่วิชาที่ตัวเองสอนค่ะแต่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้ชีวิตแล้วก็อนาคตด้วยก็อยากจะขอขอบคุณทั้งคุณครูจันสุดาแล้วก็ครูสมหมายด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะที่มาสอนพวกหนูตั้งแต่เด็ก สิ่งไหนที่หนูทำผิดหนูก็ขอโทษนะคะขอให้ครูให้อภัยหนูด้วยขอบคุณค่ะ
หนูก็ขอให้ครูโชคดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ หนูขอให้ครูโชคดีนะคะ
หนูขอให้คุณครูจันสุดาและคุณครูสมหมาย มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และมีความสุขมากๆนะคะ
หนูขอให้คุณครูสมหมายและครูจันสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ขอให้คุณครูโชคดีนะคะบ๊ายบาย
ขอให้โชคดีนะคะ บ๊ายบาย
ขอให้ครูโชคดีนะคะบ๊ายบาย
ขอให้คุณครูอยู่ดีมีสุขไม่มีทุกข์นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
ยินดีกับท่านด้วย แล้วก็ ในใจลึกๆก็มีความรู้สึกว่า ใจหายนะคะ ที่จะไม่ได้รับประทานข้าวเที่ยงด้วยกันนะคะ แล้วก็ ขอ อวยพรนะคะ ให้คุณครูเกษียณนะคะ ได้พักผ่อนกายใจหลังจากที่ ตรากตรำทำงานมาอยู่กับเด็กๆมานะคะ ก็ได้เวลาแล้วนะคะ ที่พักผ่อนอยู่บ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะคะ ไปไร่ไปสวนค่ะ สิ่งใดที่ดิฉันได้ล่วงเกินนะคะ ทั้งกายวาจาใจ ก็ ขอขมาไว้ณที่นี้ และดิฉันก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับพี่ทั้งสองท่านน่ะ นอกเหนือจากการเป็นเพื่อนร่วมงานที่น่ารัก มากแล้วเนี่ยท่านก็ยังเป็นเหมือนครูนะคะก็คือสอนเรานะทั้งในด้านการทำงานการใช้ชีวิตนะท่านเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็จะคอยแนะนำโดยวิธีการแนะนำก็จะแนะนำโดยไม่ให้รู้ว่าแนะนำอะไรก็คือเสน่ห์ของท่านนะคะที่ทำให้เรา ทำงานด้วยแล้วก็ มีความสุขค่ะก็ขอให้ท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงตลอดไปจะแวะไปเยี่ยมค่ะ
ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับทั้งสองท่าน ที่ได้เสร็จสิ้นภารกิจจากหน้าที่การงานแล้วก็ออกไปมีความสุขกับ เวลาที่มัน ไม่มีกรอบเวลานะคะก็ขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็ขออวยพรให้ทั้งสองท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุข นะคะกับ เวลานอกกรอบ ตลอดไปค่ะ ร่ำรวยเงินทอง นะคะ บ๊ายบายค่ะ